นเอา
อืม
มึนมึนอ้าวเกือบมาเนี่ย
จี้ จ้ะ โอ้ จี้ เมื่อยเราได้พูดนั่น จ้ะ แก้มแดงตรงละ นั่นเห็นไหม นี่
จะกินจะกิน
จ้ะ จ้ะ
โอ้โอ้
โอ้เก่งจังเลยนะเอาใหม่เขาทำนี่ อันนี้พี่พลอยนะคะรองเท้าแดงๆ
น้องเพชร
เหนื่อยแล้วนั่น
น้องเพชรอยู่ไหนน้องเพชรอยู่ไหน
แมวแมวแมว
น้องเพชรอยู่ไหน
แมว
น้องพลอยอยู่ไหน ถอดออกทำไม
<laughs> มาละ
มามา น้องเพชรอยู่ไหน
จ๋าได้ไหมลูกออกได้ไหม
อยู่นี่ค่ะ
ออกได้ไหมคะ แบบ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 โอ้อะไรหยุมอะไรคะหยุมอะไรคุณแม่จะทำยังไงคุณแม่จะเป็นกรรมการได้ไหม คุณแม่คะเป็นกรรมการให้หน่อยค่ะ ลงเลยค่ะลงเลยค่ะหนูเก่งอยู่แล้วหนึ่งสองหนึ่งสอง จ้ำโอ้โหเห็นไหมแข็งแรงมากเลย
ชี้หน้าชี้ตาเรา
เดี๋ยวดูคนนั้นเนี่ยคนนั้นจะลงได้ไหมเอาหนึ่ง
ลงเล
โอ้หิวน้ำหิวน้ำโอ้หิวน้ำโอ้
ย
หนึ
เดี๋ยวไปเอามาให้กิน
่ง
เดี๋ยวยายไปเอามาให้กินนะ
ยายไปเอาน้ำมาให้นะ ยายไปเอาน้ำมาเลย
น้องเพชรน้องพลอยอยู่
โอ้ยเฮียด่างลูกค่อยออกมาแล้ว
บอกกล้าลงค่ะ
ไหนลูก ไหนไหนยาย
บอกกล้าลงค่ะเนี่ย
บอกกล้าลงเพิ่นนั่น เป็นไหนเจ้าวะ โดดแบบบึ้มเลยเอาขึ้นมาลูกขึ้นมา โอ้ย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 
ดูใครมาดูใครมา โบย
หิวน้ำมาลูกหลาเอาให้กิน หากินบ่ใส่หัวใจเฮาเลยแม่
อีกาดใส่หัวเอาคนนี้กินน้ำคนนี้กินน้ำดี
เอาล่ะกินน้ำมากินน้ำ
จ้า
กินน้ำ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 
เออสวัสดีค่ะ เฮ้ยใครมาใครมาลูกใครมาป้ามาป้ามา
กินน้ำ
มาเลยค่ะแม่
เอาน้ำคนค่ะ จ้า
จ้าจ้าอยู่
กดไลค์ให้ทุกวันเลยนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เห็นหน้าหน่อยลูก
นี่ค่ะ เห็นหน้าหน่อยหันหน้าไปให้ยายหน่อย ให้ดูหน่อย นี่ไงเอาน้ำด้วยไงเอาน้ำด้วยไงเฮียหัวเต็มเลย
นี่ไงคะ
จ้า ไอ้ใกล้ๆหน่อยเร็ว ฮึด บอกว่ามา แม่คนนั้นก็เปียกคนนั้นมาลงได้บ่บนอนนี่เนาะฮึบอึบโอ้จับหน่อยแอนไอ้จับเอาขาลงหน่อยอึบเอ้ย น่ากลัวเลยเพิ่นย่านเพิ่นนั่น อ่ะ หวัดดีจ้าก่อนลูกหวัดดีจ้าสวยก่อนเร็ว
มีค่ะอยู่ขอนแก่นเนี่ย
จ้าหวัดดีจ้าก่อนลูกหวัดดีจ้าก่อน เอาจ้าสวยก่อนจ้าสวยลูก
มีคนบอกว่าถ่ายรูปให้หน่อย
<laughs> เอาแบบนั้นเลยค่ะ เอายิ้มหวานลูกยิ้มหวานนั่นแน่
ยิ้มก่อน
<laughs> ยิ้มมายิ้มใส่กล่องมายิ้มมาหาแม่
หน้ามาหน่อยเร็ว
<laughs>
กดไลค์ให้ทุกวันเลยเนี่ย
จ้า
จ้าก่อน
ยายด้วยเพจยายด้วย
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยจ้าจ้า
<laughs>
โอ้ตายลูกค่อย
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องอุ้ยค่ะ
<laughs>
ไม่ต้องอุ้ยค่ะมาค่ะหนูค่ะ
เที่ยวค่ะ
มาเลยค่ะมาล้างมาล้างมายายเช็ดให้มา มายายเช็ดให้
ไม่เจ็บเลย
มาเช็ด
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายแล้วหนุน <laughs> เหมือนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โอ้ไหนไหนว้าย
จ้าพี่น้ำพี่จ้า
โอ้ยลูกเขาลูกข่อยเปลี่ยนอุ้ยเป็นเขียดจะน้าแล้วลูกข่อย
ตกตกตกเอานี่น้ำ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  น้ำน้ำ
เจ็บไหมคะ อ๋อขึ้นมาสบาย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 
<laughs> เบิ่งหน้าตา
เมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ย่างออกไปหา รับแขกเป็นย่างออกไปหาเพิ่นเลยเห็นบ่
เมลอน เมลอนเมลอนเลยเอ๊ะเอ๊ะ
ใบเพิ่นถ่ายรูป <laughs> เก่งคัก
เมลอน เมลอนเมลอนเลย
ตกมันสิตกโอ้ยผู้ใดตด <laughs> จะว่าขี่เด้อ
ลิงหน่อย
ทั้งตดทั้งขี่สิล่ะ มันตกอุ้ยไปไปลงไป
มันเปื้อนแล้วค่ะนี่ มันเปื้อนแล้วค่ะนี่
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าคุณแม่ก่อนคุณแม่ทำให้แล้วขอบคุณค่าก่อน สวัสดีค่ะก่อนขอบคุณค่าไหมลูกขอบคุณยังไง ยายสอนยังไง โอ้ยมาเอาจุดได้ละยายแก้วใบนี้คอย <laughs> นี่
ขอบคุณค่ะ
เฮ้อ โอ้ย
เด้
เออน่ะเห็นไหมกลายเป็นขวดน้ำไปเลย จ้างก็บ่เห็น <laughs>
ไม่ต้องถอดหรอกแต่หนูก็เดิน
ขึ้นมาอย่างน้อคุณแม่ คุณแม่เอ้ยเจ้าจะขึ้นมาอย่างมาติโต๊ก เอาน้ำไปพี่กินน้ำไปเอาน้ำไปพี่พลอยกินน้ำไป ไปน้ำไปใหญ่กินน้ำเด้อไป
น้องพลอยขอเมลอนหน่อยค่ะ
เอาน้ำไปเอาน้ำไปพี่พลอยกินด้วยนะ
เมลอนเหนื่อยมั้งคะนี่ เมลอนไม่ไหวแล้วอ่ะคนนี้ก็เอาโอ้ยเป็นไหน
น้ำพี่พลอยกินหน่อยค่ะ
ก้าวเดียวเลยนี่พี่น้องนี่ เอาน้ำไปกันกิน
แข็งแรงเนาะ
สมอยู่
เอา
เหนื่อยดูดหน่อยแท้
<laughs>
พี่ลอง
เขียวหลายๆซะล่ะ
ว้าย
<laughs> ถือตา ถือตาไอ้
เอาว่าพี่พลอยดูดด้วยดูดด้วยนิดนึง เอานานๆเอานานๆเอานานๆหนึ่งอ่ะเออ
เอานานๆหน่อย โอ้ยถึกดังเขาอ้าย เอาดูดบ่อยๆดูดโดนๆเอ้ยว่าได้ดูดอยู่
นานๆเอานานๆเล่นน้ำแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาน้ำป้อน
โอ้มันบ่ถึก อยากหยอกเขา
โอ้ตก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  ตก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 โอ้ตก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 โอ้ตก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  โอ้ตกตก เออโอ้
ไปไหน หลอดอยู่นี่
มันรู้ถึกดังรู้ถึกปากลูกกว่ายังเตี้ย
เดี๋ยวเบาๆเบาๆเบาๆ
ว้า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่พลอยให้พี่พลอยดูดก่อน
ลูกข่อยไม่ได้กินนักเตี้ย
โอเค
เออเก่งค่ะจ้าเอาเลยหรือเอาเลยยายไม่เอาเอาตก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  ตกตกตกโอ้ตกตกโอ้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 ตกตก ตก ตก โอ้ตกโอ้ตกตกโอ้ บักหยอกคืออย่างนี้
อุ้ยตดใครตด
โอ้ตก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  โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้ตกตกอุบัติเหตุลูกอุบัติเหตุอุบัติเหตุอ่ะหนึ่งสอง
เอาโดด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 ชุบ
ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยไม่เป็นไรลูก
เอ้ยอันนี้ลงมาก่อนเอาหนึ่งเอาลงมา
เพื่อ โดดโดดเลย
ลุกขึ้นเลยไม่เป็นไร
เอามาเอามาเอามา
มาลุกขึ้นมา
หนึ่งสองจึ๊บ เอ้
ขอย่านขี่
ยเก่งอีหลี
ขอย่านขี่แตกด้วย
อ๋อมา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 หนูก็มาหนูก็มาแค่แม่มา
ขี่แตกก็เลยบุดดักอุดตุน
ฮึดฮึดฮึดตอนนี้กัดเกิบแล้วค่ะตอนนี้กัดเกิบแล้วกัดสองคนเลยค่ะกัดเกิบแล้วค่ะตอนนี้
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนจุ๊บกันก่อนรักกันรักกันโอ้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 
น้องแง่น่ะ หิวนมแล้วเด้
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ เออแม่เจ้าก็ไปเฮ็ดนมไว้2 ขวดคือเก่าข่อยก็สิจับไปอาบน้ำ จ้า <laughs> ยังกินนมนี่นั่นจ้าเลยพี่น้องว่ามันอย่างนี้ วันนี้คุณแม่จะอาบน้ำให้ลูกนะคะ เจ้าไปดูความบันเทิงในห้องน้ำนะคะ
เอากินนะกินให้เขาเนี่ย
เจ้าว่าข่อยนั่งภาคเจ้าว่าข่อยได้มือละจักบาท
แม่มาบ่ไหวแล้วแม่
โอ้ไม่ไหวแล้วพะนะโอ้ยสุดท้ายก็ ไม่ไหวจริงๆ ค่อยก็จะได้เข้าบ้านแล้วนะ พี่น้องจ๋าไปลูกไป โอ้ยรองเท้าเหลือข้างเดียว มาเลยลูกมามามา มามามา มามา มา โอ้ยแคมแม่เมยเอาหนึ่งสองเติม ไป
ไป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 
ไปอาบน้ำเนาะ
ไป